อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดคลิปหน้าของ indarin ginaroi กันนะคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับ indarin ginaroi กันอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เราจะมาสอนวิธีการทำเครื่องแกงคั่วนะคะ หรือว่าเครื่องแกงกะทินะคะ ใช้แกงกับเนื้อสัตว์ครึ่งกิโลนะคะ เรามาดูวัตถุดิบกันเลยค่ะ ว่ามีอะไรกันบ้าง วัตถุดิบทำเครื่องแกงนะคะ ก็มีพริกสด พริกแห้ง ขมิ้น กระเทียม หอมแดง ตะไคร้ เกลือ พริกไทย และกะปิค่ะ มาเริ่มทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ตะไคร้ค่ะ พริกไทยดำค่ะ ตำก่อนนะคะ ผิวมะกรูดค่ะ หอมแดง กระเทียมนะคะ ขมิ้นค่ะ ใส่พริก ใส่เกลือ ตำเลยนะคะ เครื่องแกงของเรานะคะก็ได้แล้วนะคะ ใส่กะปิเลยค่ะ เครื่องแกงคั่วของเรานะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ตักใส่ถ้วยเลยนะคะ เครื่องแกงคั่วปักษ์ใต้นะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ กลิ่นหอมมากเลยค่ะ สำหรับสูตรในวันนี้นะคะ ทุกคนสามารถนำไปใช้แกงกับเนื้อสัตว์ประมาณครึ่งกิโลนะคะสำหรับสูตรนี้นำไปแกงกับปลากับกุ้งกับปูกับอาหารทะเลกับหมูกับไก่ได้นะคะสำหรับวันนี้ทำเองกินเองจะไม่ให้อร่อยได้ยังไงใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
วันนี้เราไม่ชิมนะคะ เราแค่ดมกลิ่นนะคะ ก็หอมต้องอร่อยแน่นอนค่ะ
รสชาติเลย
ลองไปทำกันดูนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ บ๊ายบาย